สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เศรษฐีคนหนึ่งเปิดรายได้ต่อคลิปของนิกกี้ ณฉัตรที่ทำให้คุณต้องทึ่ง เป็นยูทูบเบอร์ระดับชั้นแนวหน้าคนหนึ่งของไทยเลยทีเดียวครับสำหรับนิกกี้ ณฉัตรที่มีแฟนๆตามถึง 2,490,000 คนแล้ว และต้องยอมรับว่าช่อง YouTube ของนิกกี้สามารถสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับนักแสดงหนุ่มได้ไม่น้อย โดยนิกกี้ ณฉัตรเคยเปิดใจเล่าไว้ว่าทำ YouTube รายได้ดีนะ ถ้าได้ล้านวิวก็ได้ตังค์ 1-2 หมื่น ถ้า 2 ล้านก็ได้เกือบประมาณ 30,000 หลายๆ คลิปก็รวมกันได้เป็นแสนถึงหลายแสนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ